สวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ ที่นัทชอบสนใจและอยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้ส่อง TikTok เหมือนเดิมนะคะทุกคนมาในคอนเทนต์ส่อง TikTok โมเมนต์ไบร์ทวินค่ะ เป็นคู่ไทยคู่ที่2นะคะ ที่นัทจะมาส่องกัน บอกก่อนว่าที่จริงคู่เนี้ยเป็นคู่ไทยที่นัทชอบ คือณตอนนี้นะทุกคนนัทชอบอันดับ1เลย เป็นคู่ไทยที่นัทชอบที่สุดและสิ่งที่นัทชอบเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่ได้ดูซีรีส์ค่ะ คือนัทอ่านนิยายมาก่อนเนาะ ก็เลยแบบเป็นแฟนนิยาย แล้วพอไปลองอ่านดู พออ่านนิยายก็เลยแบบชอบมาก แบบชอบเลยแบบคือติดเลยอะแล้วก็รอเขาปล่อยตัวอย่างที่แบบเป็นตัวเต็มมาเนาะ ก็มาเจอไบร์ทวินที่แบบว่าคือเป็นแบบเหมือนณปัจจุบันเนี้ยที่แบบหน้าพร้อม character พร้อมทุกอย่างได้อะไรเงี้ย ซึ่งคั่นกูอ่ะก็คือมาในช่วงโควิดพอดีเนาะ คือมันก็แบบคือเหมือนแบบ fever มาก เพราะว่าหลายๆคนน่ะเหมือนได้หยุดอยู่บ้านน่ะไม่มีอะไรดูก็ทุกวันศุกร์ต้องดูคั่นกู แล้วคู่ไบร์ทวินนะคะที่นัทชอบเลยหลักๆอ่ะคือเหมือนเป็น feel ประมาณว่าคนเก่งกับคนเก่งมาเจอกัน คือนัทอาจจะเคยเห็นไบร์ทอ่ะแสดงซีรีส์หรือแบบว่าพวก MV อะไรอย่างเงี้ยมาบ้างแล้ว ส่วนวินน่ะก็เป็น feel แบบน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบว่าลองมาดูสักหน่อยเหมือนแบบเป็นการติดตามครั้งแรกของทั้งคู่อ่ะ ก็คือคนนึงแสดงซีรีส์ครั้งแรก ส่วนอีกคนนึงเป็นการดูผลงานที่แบบเต็มเต็มเต็มอิ่มครั้งแรกแล้วพอเขามาแบบคู่กันอ่ะ มันดูลงตัวทุกคน มันดูแบบ feel แบบคนหล่อกับคนหล่อมาเจอกันอ่ะทุกคน มันก็เลยดูน่ารักนะก็เลยแบบชอบคู่นี้มาก แล้ว moment ก็เป็น feel ประมาณว่าแบบพี่ผมครับอย่างงู้นอย่างนี้ น้องผมครับอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูน่ารัก เพราะนัทเคยบอกแล้วเนาะว่านัทจะชอบคู่ที่แบบไม่ต้องหวานเลี่ยนมาก จะเป็นคู่แบบเพื่อนๆกันพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะตกนัทได้มาก คู่เนี้ยก็เลยแบบตกเต็มๆเลยจ้ะ ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวนัทจะเข้าใน TikTok เนาะ แล้วก็พิมพ์คำว่า ไบร์ทวิน นะจ๊ะ คำนี้ก็คือบอกตรงว่าพิมพ์เข้าบ่อยมาก ไม่ได้ใน TikTok นะ หมายถึงว่าหาในทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราก็จะไปดูตรงยอดนิยมนะจ๊ะ มา อุ้ย โทษ <laughs> ทุกคน
สวัสดีครับผมไบร์ทครับ ส่องเก่งชอบผู้ชาย ตาวิน
ช้อนช้อนคางเอ้ยช้อนกลางโทษที
ออร่ามารอบตัวเราครับ โอ้โห โอ้โห
ありがとうございます。
ยกมานี่เหรอ จริงเหรอ เคยคอสเพลย์หรือเปล่าเราอะ
อืม อุ๊ย คือในซีรีส์คือแบบเหมือนเล่นนอกบทเยอะมากอะรู้สึกเองนะสัมผัสได้ หรือไม่ก็คือ skinship กันแบบเป็นธรรมชาติมาก Perfect Match
Perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect.
สารวัตร vs Day คุณชอบใคร ชอบทั้งสองค่ะ
จริตความเป็นสาวของเมธวิน
ไซส์อะไรจ๊ะ
ไซส์ L จ้ะ
คาปูชิโน่ร้อนแก้วใหญ่หวานน้อยอยู่นี่ค่ะ
ขาดคนสวยอย่างเดียว โทษ ใช่จ้ะ สาวสวยเล่นกันดีกว่าหนูเองค่ะ หนูเองค่ะ
จริตความเป็นสาวของเมธวิน
ก็คือได้ลูกสาวแหละเราได้ลูกสาว อืมน่ารัก
Feet along the floor. Then I see you, you're walking across the campus. Cool professor studying romancing. How am I supposed to drag my feet?
หล่อมากอะคือหล่อแบบหล่อมาก รอยสักเลิศมาก นักบอลกับแฟนของเขา เนี่ยเป็น teaser ตัวแรกที่แบบทำให้นัดแบบตามไปอ่านนิยาย แล้วก็เป็นแฟนนิยาย จนมาดู ซีรีส์ตัวเต็ม คุณกระตุย แฟนใครใครก็ห่วงขนาดรูปเดี่ยวยังเหมือนรูปคู่ เอ้ยเหมือนจริง ไบร์ทวินเป็นแฟนกัน อุ้ยแฟนคลับทำป้ายเลิศอ่ะ อันนี้คือน้องเห็นจริงๆใช่ไหมอันนี้คือเป็นแบบมองเห็นจริงๆ
เพลงให้ฟังตามเคยตามเคย
น้องวินชอบเวฟ
อยากจะทัก
เอ็นดูเขาแหละพี่เอ็นดูเขาแหละ ห่วงเขาแหละห่วงเขาแหละ
กูชอบมึง กูชอบมาตั้งแต่วันแรกที่กูเห็นมึงแล้ว
หนูอยากกลับบ้าน
พี่ไบร์ทถ่ายเองจ้าเสียงพูดหนูอยากกลับบ้านคือเสียงพี่ไบร์ทส่วนเสียงที่ร้องว่าโหยหาความรักความเมตตาพี่กายเองจ้ะ
หนูอยากกลับบ้าน
หมาป่ากับคุณกาตุย เมตาวิน หล่อมากค่ะลูก น่ารัก พี่ไบร์ทวิน ความทะเลนของลูกฉันจ้ะ
แค่อยากจะบอกรักน้องว่าพี่รักน้องมากมาย
น้องอะเซ็กซี่น้องอะน่ารักแต่ติดกิ๊กพี่แต่ไม่กล้าทัก น้องอะ
โอดประเด็นในซีคนนี้พี่จะเอามันต้องเป็นของเรา มันจะเอา มันจะเอา มันจะเอา
ได้คนนี้พี่พร้อมจะจ่ายให้ CF ทั้งวันก็ได้
เม้นบอกว่าแตะจมูกถ้ารักวินแล้วไบร์ทก็แตะจริง เออโอเคเลิศจ้ะ วินนี่เหมือนกระต่ายจริงๆทุกคน เวลาชอบใครหรือเมนใครคือลูกเป็นกระตุยทุกทีเลยทุกคนเลย นักบอลและแฟนของเขา ก็หลังจากที่ดูโมเมนต์นะคะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นโมเมนต์ใน feel ที่แบบเอาตรงนะคือนัดอะเห็นมาแบบว่าหมดแล้วอะส่วนใหญ่ 99.99% อะนัดดูมาหมดแล้วขนาดนั้นรู้สึกว่านัดอะ fade ออกไปนิดนึงแล้วนะในการแบบว่าไปติ่งจีนอยู่แบบว่าสักพักใหญ่เลยอะแล้วก็ชอบทุกโมเมนต์เหมือนเดิมค่ะทุกคนเพราะเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากคือชอบจริงๆคู่เนี้ยมันแบบมันดูลงตัวทุกคนพูดไม่ถูกคือแบบ หล่อกับหล่อมาชนกันอะมันแบบเหมือนเป็นความฝันของสาววายอะที่แบบมีหนุ่มหล่อกับหนุ่มหล่อมาให้แบบเราจิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบน่ารักมากนะคะทุกคนคู่นี้ก็ยังเป็นคู่วายผู้ชายไทยลำดับหนึ่งที่นัดชอบอยู่ณตอนนี้นะคะเป็นลำดับหนึ่งเลยนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะหวีดมาหนักมากก็ ถ้าเกิดยังไงคลิปต่อไปอยากให้นัดส่องโมเมนต์ใครหรือว่ามีคู่ไหนใหม่ๆก็ได้อยากแนะนำนัดอะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์บอกกันมาได้เลยนะจ๊ะหรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอ่ะไม่ใช่แค่ส่อง TikTok ก็ได้นะบอกมาได้เลยเดี๋ยวทำให้ถ้าเกิดแบบมันน่าสนใจนะจ๊ะพิมพ์บอกได้เลยก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกด sub กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นัดด้วยนะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย